จำได้ว่าเล่นไป 4-5 เกม Mobile Legends ก็รี rank แล้วหรอ เรารู้สึกเหมือนเพิ่งได้ขึ้น Epic เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง คลิปนี้ก็จะมาทำการ solo rank นะคะ จาก Grandmaster ไป Epic ด้วยฮีโร่โอเดตตั้งแต่ได้ skin มาใหม่ยังไม่ได้เล่นเลยนะคะ นี่ก็จะเล่นทีเดียวเลยจนไปถึง Epic ตอนแรกจะไปเคลียร์ล่างแต่เห็นเพื่อนกำลังหนีตุยมาก็เลยเดินมาช่วย stun ก่อน เราฝั่งตรงข้ามตามไม่หยุดสักทีก็เลยกด ulti เลยเรียบร้อย มันก็กะว่าจะไปกันเลนล่างแต่ไม่ทันไงทีมคนที่เราช่วยไว้เมื่อกี้ก็มาตอบแทนบุญคุณ
คือตัวเองเลือดเหลือแค่นั้นนะนะ
ความสามัคคีก็ทำให้เกมนี้ชนะไปเรียบร้อย ได้มากี่ดาวเราต้องเล่นกี่เกมวะเนี่ย เดี๋ยวเรามาเกมที่ 2 กันเลย ตอนแรกเราก็ลืมไปแล้วว่าโอเดตเล่นยังไงกดผ่านไปเกมนึงก็เริ่มจำได้แล้วก็คือเราเล่นเกมเนี้ยมาสักพักแล้วใช่ไหมนี่ก็กำลังติดปัญหาใหญ่อยู่กับพวกการออกของแก้แล้วก็เลือกตัว
พอ
เพราะว่าถ้าเกิดต่อไปเราขึ้น Epic เราก็ต้องมี pick ban ใช่ไหมคะ ก็น่าจะลำบากนิดนึงถ้าเรารู้จักตัวละครในเกมน้อยเกินไปตอนที่เราเริ่มเล่นเราก็เล่นได้ประมาณ
อย่าง
3ตำแหน่งค่ะ ก็คือ mage roam carry ปกติเนาะนี่ก็จะยากหน่อยเพราะเราไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของ
อารมณ์
roam ของเกมนี้ถ้าไม่มีตำแหน่งว่างจริงๆก็พอเล่นได้อยู่
แต่
แล้วเกมที่ 2 ก็เรียบร้อยชนะมาได้ ตอนแรกก็ดูนึกว่ามันจะขึ้น Epic เลย แต่แบบเหลืออีกหนึ่งเกมมา สุดท้ายละตอนนี้ช่ำชองสุดๆ
มา
ก็จะเป็นตำแหน่ง mage ก็ได้เลือกโอเดตมาตัวเดิมนะคะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราไม่รู้ว่า skill เขาเป็นยังไงลองเดินเข้าไปใกล้สักหน่อยอ๋อตอนนี้รู้แล้วออกก่อน
ก็เลยลอง
ต้นๆเนี่ยก็จะเน้นเคลียร์เลนกลางแล้วก็แบบเราเห็นเลนบนมันโดนลุมอยู่เว้ย ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปช่วยแต่ไม่ทันแล้วด้วยความหิวเนี่ยก็
แล้ว
flick เข้ามาล็อกขาแล้วก็ skill หนึ่งปล่อยน้องด็อกแดกลอยตามไปแล้วก็เรียบร้อย
ปล่อย
พอเคลียร์กลางเสร็จเต่าเกิดแล้วป่าเราอยู่ด้านบนพอดีทำยังไงเราเป็น mage แล้วก็โซนได้ค่ะ แล้วก็ช่วยตีช่วยโซนด้วยแล้วพอดีมันดูใน minimap เว้ยมาแล้วทำการในหัวแล้วเดี๋ยวล็อกขาแล้วก็ ulti แต่แบบ mana หมดจบละชีวิตแต่ยืนยืนแล้วก็ตุยไปยังดีที่ป่าเขากดลาดมาแบบได้เต่ามาอยู่เรามาเลนกลางยืนนิ่งล็อกขา
ได้
skill หนึ่งแล้วก็ ulti หมดเรียบร้อย เดี๋ยวเดินไปช่วยบนอีกรอบนะคะล่างไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ตอนนี้ห่วงเลนบนมากกว่าเพราะว่าชอบโดนสองตัวคือจะเดินไปกันก็ไม่ทันไงยังไม่มี
คือเลนล่าง เรา
ulti ด้วยป่าก็ยังฟาร์มอยู่เลยรอนะคะ ไปล็อกขาเดียร้อนแหละแต่โดนอีกตัวหนึ่งเข้าแต่ก็เรียบร้อยเก็บไปได้อยู่ดี มาถึงตอนที่หลอดเกิดนะคะออฟกับป่าก็โซนรอแล้วเขาก็เปิดเลยก็รีบช่วยตีนะคะ มันจะได้เร็วขึ้นไฟนี้ล็อกขาแล้ว ulti ตัวเดียวก็เลยเข้าไงแต่เห็น3ตัวก็เลย
เรา เห็น
flick ออกเราก็มาหลบอยู่ในพุ่มเว้ยตอนแรกจะกลับบ้านแต่อันนี้เดินผ่านเลยล็อกขาก่อนแล้วเพื่อนเติมพอดีก็เลยเรียบร้อย จังหวะรอซ้อนเพื่อนก็รอล็อกขาตัวหลังแล้ว ulti นะคะ สไลด์เข้าไปแล้วกดแข็งก่อน พอเก็บได้2ตัวแล้วดันบ้านเลยนะคะ ล็อกขาแล้ว ulti แต่แบบโดนตรึงมอๆไปค่ะว่าทำอะไรไม่ได้จริงๆเราที่เหลือเขาก็ตีบ้านให้ค่ะเกมนี้ก็เลยเรียบร้อยชนะมาได้
ก็ยืน ทีม แล้วเรา
ก็กลับขึ้นมาสู่ rank Epic แล้วด้วยการกดฮีโร่น้องโอเดตมา3เกมถ้วน